ด้วยน้ำพักน้ำแรง บ้านสิทธิรักษ์ อีกหนึ่งความฝันที่เป็นจริงของ อรอุมา ลูกยางสาว ถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาไทยที่ได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จทั้งในเส้นทางอาชีพและเรื่องของหน้าที่การดูแลครอบครัวสำหรับอรอุมาสิทธิรักษ์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสังกัดนครราชสีมาคิวมินซี VC โดยนักตบลูกยางสาววัย 37 ปีถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเส้นทางอาชีพด้วยการกวาดแชมป์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสรหรือในนามทีมชาตินอกจากนี้ยังเคยเดินทางไปเล่นในลีกต่างประเทศมาแล้วทั้งตุรกี เวียดนาม สวิตเซอร์แลนด์ รัสเซีย อาเซอร์ไบจานและญี่ปุ่นมาแล้ว นอกเหนือจากแบบอย่างความเป็นมืออาชีพในสนามที่ทำให้ใครหลายคนได้เห็นแล้วอีกบทบาทหน้าที่ของเธอที่ต้องชื่นชมก็คือการเป็นลูกที่กตัญญูต่อครอบครัวด้วยการเก็บเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัวของเธอ ซึ่งย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 เธอสามารถทำความฝันได้สำเร็จด้วยการสร้างบ้านให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตของเธอ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัวฝันที่เป็นจริง บ้านสิทธิรักษ์และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีสิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ดีใจที่ทำตามฝันได้สำเร็จ นักตบลูกยางสาวเผยเมื่อครั้งอดีต สำหรับบ้านของนักตบลูกยางสาวมีพื้นที่ใช้สอยรวม 245 ตารางเมตร ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องพักผ่อนและ 2 ที่จอดรถใช้งบในการก่อสร้างประมาณ 3.5 ล้านบาทภายใต้แบรนด์ The Best Home ที่ทางบริษัทรับสร้างบ้านภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความฝันของเธอและได้ทำการบันทึกเทปพาชมบ้านเอาไว้